ผมถือโอกาสเป็นตัวแทน พี่น้องพี่ทุกคนนะครับ ก็ต้องรอเวลาอีกนิดนึง จะได้กลับสักที นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญครั้งหนึ่งของพี่ครบ ปีที่ หกสิบหก พวกเราทุกคนก็มาทุกปี แล้วก็ดีใจที่เห็นพี่ ยังมีกำลังวังชา มีสุขภาพแข็งแรง มีอารมณ์ที่แจ่มใสเสมอ แล้วก็ดูแลพวกเราทุกคน ไม่เคยห่างนะครับ พวกเราทุกคนก็ ไม่มีอะไรที่มอบที่นอกจาก จิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก และความภักดีนะครับ แล้วก็ซาบซึ้งในบุญคุณที่พี่ให้พวกเราทุกคน ผมก็ไม่มีอะไรมาให้ ก็ไปยืมพวงมาลัยเข้ามา เพราะว่า ใจมันยิ่งใหญ่กว่า นะครับ ก็เจอคุณป้าคนหนึ่งก็ถือพวงมาลัยอยู่ก็ ขอเข้ามามาให้พี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ตัวแทนใจของเราทุกคนขอให้พี่มีแต่ความสุข มีแต่ความสำเร็จ เป็นแต่แชมเปี้ยนตลอดเวลา แล้วก็ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้ และที่สำคัญก็ ดูแลอุ้มชูพวกเราทุกคนตลอดไป พวกเราทุกคนจะ ไม่แย่งพี่มาอุ้มชูกันเอง ก็ขอพี่อุ้มชูพวกเราไปจนพี่จะหมดแรงนะครับ แล้วก็ขอให้พี่มีอายุยืนยาว นะครับ เป็น ร่มโพล่มไทร เป็นที่พึ่งก็ถึงวัยที่ต้องเป็นร่มโพล่มไทรให้คนอื่น
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ